เฮ้ยเดี๋ยวนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
วันนี้จะไปบ่อบ้านบึงที่ธรรมกาครับ
อ่าวันนี้เราจะไปทำกิจกรรมนั่นก็คือตกปลานะ
Fishing กันนะ
ใช
นะฮะ Fisherman นะครับ
่
นี่
บ่อเปิดมาหลายปีแล้ว แล้วก็ไม่ได้ไปเลย ก็เลยแบบ
เออ
อยากลองไปลองกันหน่อย
วันนี้ก็เราก็จะได้มาลองกันในคลิปนี้นะว่าเราจะได้ปลาอะไรบ้างนะครับทุกคน
อันดับแรกครับเราไปซื้ออุปกรณ์กันก่อน
อ่าเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะครับวัยรุ่น
นี่ครับเราเรามาเรามาซื้อของที่ไหนนะ
ประสานสุขฟิชชิ่งครับ
อ่านี่นะครับ
อ่า อุปกรณ์ตกปลานิล
เพื่อความรวมค่าตู้แล้วก็ปลานิลมันจะมา
อืม อุปกรณ์เพียบ
ใช่
ให้เลือกสรร
ความรู้ศูนย์ ถังเหยื่อมีแล้ว
นี่ครับมีเบ็ดด้วยครับ ว้าว
ของครบนะ
ของจริงครับ
ของครบ ร้อน
สีเขียวอ๋ออันนี้
ลูกปลานิลไง นี่เหยื่อตกปลานิล
อ่า อ๋อ
ดูด้วยครับไม่มีทุ่นเลย ล็อบสเตอร์ บางๆดีกว่าเนาะ
ครับ มันจะมีจุดรูกับจุดแบน ตัวที่เราจะเลือก มันใช้ตู้ก้านยาวจะได้พัน ก้านยาว เห็นปะ
เนี่ย
อ่า
นี้ก่อน ฝากร้านหน่อยครับ
ฝากร้านหน่อยครับผม
ร้านประสานสุขฟิชชิ่งนะครับ อยู่หน้าสถานีรถไฟกาญจนบุรี หน้าตลาดเจเจนะครับ เปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ ส่วนวันจันทร์จะหยุดหนึ่งวัน นะครับยินดีให้บริการครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
นี่นะครับเราก็ได้ของจากร้าน ลุงประสานสุขฟิชชิ่งแล้วนะครับ เราก็พร้อมที่จะไป ตกปลานิลของเราแล้วนะครับ
เดี๋ยว
ไปครับ ตอนนี้ก็ถึงบ่อกันแล้วนะครับ ที่นี่ก็เป็น บ่อบ้านบึงฟิชชิ่งนะครับ คนน้อยคนเริ่มน้อยนะครับ น่าจะ ซบเซาอ่ะ นิดนึง
อยากให้มากันนะครับ
อ่ะทีนี้ก็ เราก็ไปคุยกับหนามาแล้วนะครับ เราก็จะเอาคันลงสามคัน นี่ครับเราก็อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ หยิบอุปกรณ์ก่อน
ถังเหยื่อ
อย่างนี้ครับ
ก็ตกปลา ลูกมือเรา หนีเข้าไปแล้วนะครับ ไม่สนใจเลย โอ้อยู่ฝั่งนู้นหมดเลย
อืม
ที่นี่ครับ ถ้าเตรียมคันมาเอง สี่สิบบาท
ครับต่อคันนะฮะ
ต่อคัน
อืม
มียืดอะทุกคน
นี่นะทุกคนผมขอไปประกอบเบรกกันนะครับ ไป ปากแป๊บเดียวเองอะ
นี่นะครับทุกคนที่นี่ก็มี
ทางง่ายมากเลย
อาหารให้กินนะครับ แต่พอดีว่า
น่าจะขอประกอบเบรกก่อน
ผมไม่ได้กินข้าวเช้ามา ผมก็เลย <laughs> ขอขอยัดหน่อยแล้วกัน
มาเลย เฮ้ยมันมีแซมมีด้วยเหรอ
นะทุกคนผมก็ขอยัดหน่อย นี่ก็คือบ่อนะ อันนี้เพื่อนก็ประกอบเบ็ด
อืม
เรียบร้อยยังครับ คุณเน่
ยังครับ โอเค
ก็อะไรประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวก็เพื่อนประกอบเสร็จก็ดูตอนตกกันเลยดีกว่านะ
นี่พลอย
หืม
เขามีเดี๋ยวมีคนทำกับข้าวด้วยนะ
เออจริงปะ
จริง
เฮ้ย เอาเรื่องแล้วทุกคน ของก็มีขายนะ
โอ้ร้านผมว่าที่นี่แบบ
อืม
คนน่ามากันเยอะๆนะแนะนำ
โอ้โห
รู้สึกรู้สึกว่าแบบอ่ะจะจับได้คนแล้ว รู้สึกว่าทุกอย่างเขาบริการดี
รู้สึกว่าอะไร อืม
มีข้าวมีมาม่ามีน้ำมีไฟ
อ่า
แล้วแบบบ่อเล็กๆยังไงก็
เออ
พวกนี้ดีกว่าผมว่า
สไตล์สไตล์บอลผมคิดว่าค่อนข้างจะ
ใช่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 
be like game no time to relax นะครับ
แล้วก็ มองว่าบ่อบ่อมันไม่ได้กว้างมันได้ทำให้รู้สึกเหมือนว่าไม่ได้ปลาด้วย
นั่ง
แบบมันมันชิล
สบายๆตกไป
เออ
เออ
เรื่อยๆอย่างเงี้ย
แล้วอากาศวันนี้คือโคตรดีอะทุกคน
จริงลมลมแรงๆมาเลย
ดูดิ ลมแบบ ขนผมแบบกระจาย
โคตรเลย
<laughs> อ่าเนี่ยทุกคนดูจากนี่นะครับ
นี่
เชือก
เก้าองเก้าอี้
คือมันแรงตลอด นี่ บริการตัวเองเลย
อืม
เออ อันนี้ crafting ด้วย wooden plank หมดเลยนะครับ
มามา
เกิดอะไรขึ้นครับ
เร็วพูดไปเลย
ตะกั่วลวดหล่น
อืม
หล่นในร่องละพอดีเลยอ่ะ
นี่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  มีเหตุการณ์
มีรันอ่ะ
ตรงนี้นะครับบรึบลงมาเลย
โดนเต็มๆเลย
เลยสัตว์
มาเดี๋ยวเพื่อนทำใหม่ อันนี้ทำยากไหม ก็พักหนึ่งที่ทำแล้วไว้
ยากขึ้นแล้วล่ะ
เปลี่ยนใหม่
โห
อ่ะเดี๋ยวเราตัดไปตอนนี้ทำเสร็จเลยดีกว่า
เตรียมมาดิบดีเลย
รอบนี้
อ่า
เสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่ครับตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วแล้วก็มารอดูกันครับว่า มันจะอีทไหม
อันนี้ผสมอะไรบ้างครับ
ไผ่เขียวครับแล้วก็
อืม
หัวอาหาร
อ่ะ
ประมาณนั้นแล้วก็ แล้วก็น้ำ ที่ทำให้มันคลุกเคล้ากันนี่แล้วผมก็บีบงี้
อืม ก็คือปั้นได้ว่างั้นน่ะ
ใช่ปั้นงี้
อ่ะป้อนให้แมวกินหน่อย
ถ้า อันนี้คือถ้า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 ผมปั้นนะก็จะปั้นแบบนี้
อืม
มาแต่ตอนนี้ตะกั่วเราลงน้ำไปแล้วนะครับ
อืม
ก็เลย
เอา
บนแล้วเนี่ย จะเกี่ยวกูเหรอ
เออ
ระวังนะคันนั้นนะในบ่อนี้เรามันเราไม่รู้นะเว้ย
วันนี้ไม่รู้อะไร
เข้าใจปะเราไม่รู้ว่าปลาจะเป็นยังไงนะเว้ยแบบเพื่อมันกินแล้วพลอยหันหลังไม่ทันเงี้ยเพื่อล้มพลอยนั่งเก้าอี้ดีกว่า
อืม โอเค ก็ แนะนำมานะครับว่า
ใช่ฮะ
นั่งเก้าอี้ดีกว่า
อันตรายครับเพื่อโดนเบ็ด
อืม เพื่ออะไรทันก็ <laughs> ไปมือก็เท้าเลยแหละ <laughs> มาเดี๋ยวตั้ง time lapse กันเลยดีไหมครับคุณเน่
ใช่ครับเดี๋ยวรอทำแลบแล้วรอปลากินกันครับไป let's go
มาเจอ time lapse กันนะครับ นี่ครับ
เดี๋ยว
ได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวผม เอากระชังกระสวิงกันครับแป๊บนึง ปลาดินไซโลตัวแรกมาละเปิดประเดิมตัวแรก
อันนี้ก็คือเราก็จะเอาปลาไว้ด้วย
ใช่ครับ
กระชังเลยครับ
คลิปพวกนี้เอ้ยปลาพวกนี้ก็อาจจะไปอยู่ในคลิปยากก็เป็นได้นะ
ครับ
อาจจะมีโอกาสนะครับทุกคน
เออ
มาครับต่อ
หนึ่งตัวเราใส่กระชังแล้วนะครับตอนนี้ ตัวแรกของเรา เดี๋ยวเราจะให้เด็กๆลองตกกันบ้าง เราจะตั้งกล้องให้ทุกคนดูนะครับว่า เราจะได้กันเรื่อยๆไหม บ่อนี้เปิดมาสิบปีแล้วนะ รู้ปะ
อยากกระซิบได้ไหม
สิบปีแล้ว
เออ
แล้วแบบ อยากให้คนมานะเพราะว่ามันมันดีมากเลยนะ ตอนนี้เด็กๆของเราก็ เทรนเรียบร้อยน่าจะเริ่มพอเป็นแล้ว อันนี้ก็จ้องทุ่นนะครับ นี่ครับปลาก็เริ่มเข้าแล้ว นี่น้องพลอยครับแล้วอันนี้ก็จ้าจ้า เพื่อคนสงสัย กำลังสอนวัดอยู่ตอนนี้ยังวัดกันไม่เป็นนะ อืม นี่มันดูมุมนี้ นี่นะครับดูกันไป นี่เราก็ใช้คันท่อนจีน จ้า ไป สวย จ้าวัตถุดีค่อยๆเล่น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  ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
อ้าว ได้ละ
ได้ละ นี่
มียาปล่อยวะ
อันนี้ปล่อย โอเคพอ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  นี่
เอาโดด
อึ๊บ อ่ะเดี๋ยวปลดบาร์กันครับ
ก็ ตัวยังไปนั่นหมดเลย
นี่นะครับ ตอนนี้เด็กๆก็ได้คนละตัว เฮ้ยอีกคนหนึ่งยังไม่ได้ ก็ลองดูครับว่า เป้าหมายวันนี้กี่ตัวดี
นี่มันคืออะไร ใช่หรอ
นี่ครับนี่คือปลาที่ขังไว้แล้วนี่
เป็นเศษเซียว
ทุ่นเด็กๆบรรยากาศบ่อ ฟินนะ นะ
ดีมากเลย
อันนี้ก็กำลังฝึกวิทยายุทธในการงัดปลาครับ
อืม เราจะขึ้นแล้วผมแต่ว่าตรงนี้จะนานเกินไปละ
มันก็จะมี มันก็จะมีเงียบนิดนึง ก็มีเป็นช่วงให้ปลาหน่อยครับ โอเคเดี๋ยวผมประกอบเบรกคันนี้ก่อน ได้ let's go นี่นะครับ ก็ประกอบเสร็จแล้ว พร้อมลุยกับเด็กๆแล้วครับ กับเบ็ดจีน ผมจะตื้อๆไป ไปดิ
ทุกคน
ได้อีกตัวหนึ่งแล้ว นี่ ไซส์ ไซส์โล
เดี๋ยวเอาปลาดูใกล้ๆหน่อย
ไซส์โลโอ้โอ้โอ้ไม่ได้ละ ไซส์โลครับ ว้าเป็นไง
เยอะกว่าตัวแรกปะ
ตัวแรกใหญ่กว่า นี่ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนบรรยากาศดีกว่าเนาะ
อืม
เดี๋ยวเราลองตกเล่นกันสักแป๊บหนึ่งดีกว่า ไป บ่อบ้านบึง ใช้ได้เลยครับสองสามตัวแรกมาเร็วมาก นี่นะครับถ่ายไม่ทัน
เออลืม
ลืมไปเลยครับผม นี่ตัวแรก
นี่
ไม่ใช่ตัวแรกตัวที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้สองสองสามแล้วแหละ
ตัวที่สอง
ได้แล้วครับน้องพลอยได้แล้ว
โอ้ยตัวยังใหญ่
โอ้ยหมายาวเยอะ
ราคาสี่สิบบาท
แค่สี่สิบบาทนะแค่คันเบ็ดนะอืม
สี่สิบบาทต่อคันนะ มามาพนักงานบ้านเบ็ดอ่อน นี่ครับไซส์
มาครับ
นี่
นี่ก็ตัวลูนโอ้
ไซส์โอ้โห
โอ้
ตัวใหญ่นะแบบเนื้อแน่นอ่ะ
ใหญ่มากอ่ะ เป็นดูนะครับมือดูมือ
เท่ามือนี่นี่เทียบกับมือตรงนี้เลยเนี่ย
ใหญ่กว่ามืออีกดูเอา โอ้
อีกแล้วครับจังหวะนี้
โอ้โหไม่ทันสักตัวเลยครับ
โอ้ ระวังมันข้ามสายนะ
ลบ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  โอ้ยไทยตัวนี้สวยอ่ะ
โอ้ย ต้องเข้ากระชังแล้วมั้ง
อุ้ยตัวนี้ไหม
โอ้ ย
หนักกว่าตัวอื่นเลย
โอ้
อุ้ยตัวนี้แน่นมากอ่ะนี่
ตัวสองตัวสองตัว
ไปไป ไปครับกระสุกกระชังนะ
คู่ตัวนี้เล็กเลย นี่พลอยเดี๋ยวมาวัดกันดูนี้ใครจะกินก่อน
มาครับทุกคน
เวียงเหยื่อแล้วนะครับ
อันนี้เราก็เวียงเหยื่อกันนะคู่จุดเดียวกันเลยใกล้ๆกัน
กติกากติกาเหมือนกัน
อืม
ทุกอย่างเหมือนกันหมด
อืม
เหยื่อเดียวกันใช้ด้วยกันแต่ของจาจะเป็นทุ่นนะครับ
ใช่
อันนี้ก็อาจจะ
นี่นี่จะพิเศษหน่อย
อาจจะพิเศษนิดนึงเดี๋ยวเรา ติดตามดูปลากันครับ บ๊ายบาย ปลาเริ่มกินแล้วครับ ผมจะเป็นแต้มแรก
โอ้ยแต้มแรกครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ทุกคน ได้เก็บเนี่ย
ไม่เก็ต
เฮ้ยใช่ใช่สวย
โอ้ยโอ้ยถือถือถือสิ
เฮ้ยทุกคน ตากล้องได้ปลา ตากล้องผมได้ปลาแล้วครับทุกคน เฮ้ยทุกคน ตากล้อง ตากล้องผมได้ปลาแล้ว
โอ้โห
โอ้ย
ไป เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับ
เอ้ยยังเป็นตัวเองอยู่เลย
ขอกัน
ก่อน
อุ้ยรุดอุ้ย
โอ้ย
อุ้ยโอ้ยรุดไปแล้ว
ฝั่งนี้หลุดไปแล้วครับแต่พอยังอยู่ครับแต่พอยังอยู่ครับ
ได้อุ้ย ยังอยู่
ได้พร้อมกัน
คอดกัน
ได้ไงวะ
เย
เออ้
แม่งกูว่าต้องมีแล้วมั้งขาตั้งกล้องเนี่ย
โคตรเหี้ย ไอ้ ไอ้บอยบอกว่า
โอ้ยมามา
ไม่ไม่ไอ้พลอยยกคันได้ก่อนเว้ยตอนแรกอะแล้วมันก็เฮ้ย
แม่งได้เลย
เออ
ไอ้พลอยไม่ได้วัดเลยเมื่อกี้ แม่งดึงไปเลย ดูครับโอ้โห้ไซส์ไซส์แบบแม่งทุกตัว
โอ ย ไป ไปครับ
เราต้องคอสเป็นตัวเอง
อืม
เราก็ย้ายมาจากตรงนู้นนะครับมาอีกฝั่งหนึ่ง เห็นเขาได้ปลาเยอะเราเลยมาฝั่งนี้มั่ง
ใช่ครับตรงนี้นะ
สักพักมันเริ่มเงียบก็เลยมาฝั่งนี้ เฮ้ยพลอยต่อแล้วพลอย ไปครับทำแลบทำ 안녕하세요. 안녕.
어, 저, 뭐, 저는 머리를
안녕하세요.
Can I open วะไอ้เหี้ย เออ อ่ะว่ามา
ตอนนี้ก็เวลาสามโมงห้าสิบ
อืม
เราก็จะแยกกันแล้วครับ ปลาจะตอดอยู่ นี่เป็นวันสุดท้ายของ สวย
นี่ครับ
โอ้เบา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 มา
ได้แล้วนะครับ บ่อนี้นี่ ได้เยอะแยะเลย อันนี้ปลาอะไรครับเนี่ย
ปลานินไปเราจะปลาไปคิดตังค์กันครับ แล้วเราก็จะกลับบ้าน ฝากด้วยนะครับบ่อบ้านบึงฟิชชิ่ง สุดยอด พบกันใหม่บ่อหน้าครับ แล้วพบกันใหม่บ่อหน้านะครับทุกคน